บ้านเล็กมาก บ้านเล็กจนแบบเสาไฟเกือบจะบังอ่ะ หลายคนจะเข้าใจว่าอาคารทั้งอาคารเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ เป็นอาคารอาคารเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ที่นี่เป็นโบสถ์แฝดที่มีชื่อเสียงของพอร์โตค่ะ โบสถ์ด้านนี้ที่เราเห็นอาซูเลโฮสวยๆ เป็นสีฟ้าอยู่เนี่ยนะคะ ชื่อว่าโบสถ์คาโม เอาว่ามันคือโบสถ์คาโมก่อน เสร็จแล้วถัดไปทางโน้นอีกยอดหนึ่งสีขาวเป็นอาคารที่เก่าแก่กว่า ก็คือเป็นโบสถ์พระเป็นโบสถ์ที่บาทหลวงอยู่ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคอนเวนต์ของแม่ชีนะคะ ทีนี้ด้วยความที่พระกับแม่ชีอยู่ติดกัน ก็เลยมีอีกอาคารหนึ่งซ่อนอยู่ตรงกลางระหว่างนั้นแทรกอยู่เล็กๆ บางๆนะคะ เป็นบ้านที่บางที่สุดในโปรตุเกสและบางที่เคลมว่าบางที่สุดในโลกกว้างแค่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้น This is a โบสถ์ This is a แม่ชี และบ้านบ้านอยู่ตรงนี้ บ้านเล็กมาก
แค่นี้นี่คือความกว้างบ้าน แค่นี้เลย สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีพวก artist หรือว่าใครๆก็ได้ที่จะมาอยู่เนี่ยเพื่อคั่นระหว่างพระกับแม่ชีเลยคือจุดมุ่งหมายคือแค่นั้นเลยนะปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราเข้ามาดูกันแล้วนะคะ
ใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกและได้สาระแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Point View ได้ในทุกช่องทางนะคะ